สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามา ดูเรื่อง ประโยคคำสั่ง if นะครับคำสั่งที่สองนะครับ ก็คือ ประโยคคำสั่ง if then แล้วจบปุ๊บจบด้วย end if นะครับเห็นไหมครับคลิปที่แล้วเรามี if then else แต่ประโยคที่สองเราตัด else ออก นะครับนะซึ่งประโยคที่สองเนี่ยใช้ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับหลัง if นะเหมือนกันนะครับตรวจสอบเงื่อนไขหลัง if ถ้าเป็นจริงนะครับถ้าเป็นจริง ก็ก็ให้ทำคำสั่งหลัง then แต่ถ้าเป็นเท็จ ก็ให้จบออกไปเลย นะครับนะมันจะเป็นต้องมี else นะ ครับเดี๋ยวเรามาดูเขียนโปรแกรมเลยนะไปดูเขียนโปรแกรมนะครับนะเอาโปรแกรมอะไรดี เอาทายตัวเลขเนาะโปรแกรมทายตัวเลขสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าเหมือนเดิมครับ ก็เอา text box มานะนักเรียนปั๊บ label button นะครับอ่า label ใส่เข้าไปหน่อย ป้อนตัวเลขนะครับ ป้อนตัวเลข เอา button นะครับปุ่มใส่หน่อย นะคลิปอื่นเราไม่ได้ใส่เลยเอานี้ใส่หน่อย นะ ทายทาย ครับทาย ปุ๊บ อ่า เก็บโปรแกรมครับ dim แน่ประกาศตัวแปรเอาตัวที ประกาศตัวแปรนะครับ dim เอาอะไรดีเอา a เหมือนเดิมแหละ a เท่ากับอ่าโทษทีโทษที a s a s ครับ เอาเป็นข้อมูลอะไรดี ตัวเลขเหมือนเดิมเนาะ เอา integer ก็ได้นะครับลอง integer ดูนะครับ integer ดูปั๊บปั๊บ ต่อไปครับ a อ่ารับ a ก่อนเหมือนเดิมครับ a เท่ากับอะไรครับ นะ a เท่ากับ text ครับ text อะไรเอ่ย text หนึ่งครับ text หนึ่งจุด text โอเคเมื่อรับค่าแล้ว ตรวจสอบเงื่อนไขครับ if อ้าวกำหนดค่าให้ a หน่อย a เท่ากับอะไรดี a เท่ากับอ่าสมมติว่าครูจะตั้งตัวเลข ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า เด่น นะ ห้าสิบห้านะครับ ถ้าใช่นะครับก็ให้ขึ้น นะครับ ให้ขึ้นว่าครับครับ ให้ขึ้นว่า ถูกต้อง โอ้โทษทีครับ ถูกต้อง นะครับมาถูกนะครับ ต่อไปครับถ้าไม่ใช่นะครับถ้าไม่ใช่นี่ ถ้าไม่ใช่ก็ เอาไว้แล้ว สักพัก x อ่าชุบชุบ คุณตอบผิด คุณตอบผิด ปึ๊บ อ่าไหนลองรันดูที่มันรันได้ป่ะ อ่ารันได้โอเค อ่าลองป้อนตัวเลขดูอ่าลองลองผิดดูก่อนนะ <coughs> เอาพูดสี่สาม คุณตอบผิด ครับ เอาเลขอะไรเดียวอ่าลองตอบถูกเลยกัน ถูกต้องนะครับเห็นไหมครับนะนักเรียนก็ลองเอาไปฝึกฝนดู นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ